ตะนางก็เดือดหลายอยู่เนาะ
โดย เหลือสามก้อ
สามก้อพี่น้องเอ้ย
ก้อ สองก้อครึ่ง เพิ่นว่าเอาไว้อ้อมคอกไก่เพิ่น
แม่นแล้ว
เพิ่นเฮ็ดคอกไก่
เฮ็ดคอกไก่คอกหยังคักเลย
เลี้ยงไก่ เวลาเพิ่นก็ยังเฮ็ดสวนก็อ้อมไว้ อันไก่ไว้ตั้ง เอาไว้ต่างหากนะ
แม่นแม่น
เวลาเฮาเฮ็ดสวน ไก่ก็สิบ่มาเข้าทำลายผักเฮาหั้นแหละ
แม่น จั่งบ่สะเนาะ
โดย จั่งบ่สะ
ปาดโต พี่น้องเนาะ มาบาดนี้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตะนางฮั้วอ้ายมาน ทางน้องไซละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ด อ๋อ มืดฟ้ามืดฝนกันมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันเบิดสุขุสุคนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวสี บ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ้อกันในมื้อนี้ อยู่เฮือนอ้ายมานพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางทีมงานผู้บ่าวเพิ่นเฮ็ดหลักฮั้วจั่งใดแล้วล่ะบ่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> สบายดีเด้อ
โดย สบายดี
โดย แล้วล่ะบ่บาดนี้
จบ ตอนจบเลย
ตอนจบบ่บาดนี้ ป้า มาทันตอนจบเลยจ้ะ
มาแล้ว มาอีก
เอามาจะคักเด้อ จังได๋อันแบ่ลักเข้ากินหมากถั่วเพิ่นบ่ได้เด้มื้อแดงนี่
โอ้ย เข้ายาก เห็นเข้าแบ่ตัวใดเข้ามันบ่กลัวโลด
ว่าแต่แบ่ อาแป้นี่ก็กินแล้ว
โอ้ หมดแล้ว
เราว่าย่านแบ่กิน คนกินบัดนี่
คนกิน
เอาไปดี
เด้นี่ข้างเฮือนนี่คือหลายอยู่นี่
โอ้ ของเขาเนาะ ทำไม
ย่านเพิ่นใหม่บ่
โอ้ แก่แล้วนะเฮ้ย
หมากละแสนบ่ได้เห็นเนาะ
เอาไปนี่แล้วมันแก่บ่ได้เด้
เขาจะได้หมากละแสนบาทอยู่นี่นะครับ
เนาะ ไหวเห็นเนาะ หมากถั่วหมากละแสนว่ะ ป๊าดโต
ติดคุกในหมากถั่วหมากเรื่องบ่เป็นนะ
<laughs> เอาอีกแล้วเนาะ สิซาเบิดบ้านเนาะ ติดคุกย้อนหมากถั่วว่ะ โอ้ย ตายคักๆ แล้วเบิดแล้วเนาะ ทางนั้นพุ้นกันเนาะ บัดนี้
แปะ แปะ ตอกเขาดู
ตอกหยัง
เอ้า ตอกเหล็กตะปูเข้า
จะได้ตอกบ่
ยังบ่เห็นเลย
อัดให้เพิ่นนำ จั่งใดเพิ่นสิเว้าอีก
ตัวนี้บ่
แม่
โอ้โห ลวดลายเนาะ
<laughs>
<laughs> มันจักชั้นอยู่นี่
ตันยางดู
หลายชั้นไหน
จังหน่อยฝนก็ตกเบิ่งช่วงนี้
ไหลมาเท่าไหร่
คือมืดๆ มาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะทางน่ะ
ฝนตกแล้ว แม่ทุบอยู่เลยเอา โอ้ ฟังตัวเองเนี่ย
โอ้ยเนาะ ลืมกุ๊บบาดนี่
เรียนพันเรียนกุ๊บ
โอ้ เรียบร้อย เฮ็ดจักมื้อก็สามมื้อบ่
หกมื้อ
หกมื้อ โอ้ โดนเติบพี่น้องเอ้ย
มันก็เป็นหน่อยมันหลาย
มันกว้างเนาะ
แม่น 60 ปลาย
60 กว่าหลักพี่น้องเอ้ย โอ้ ตีฮอด โอ้ ปาดโต ในยางโค้งเข้าได้แบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไกลแท้
ไกล ยาว
20 กว่าหลัก 20 หลักเนาะ
แม่น 20 หลัก
แต่นี่ฮอดพุ่นกับพี่น้องเอ้ย คักบัดนี้ แบบแบ้นี่เข้าบ่ได้เด้เนาะ แบ้ไก่เนาะ
แม่น
เลี้ยงไก่เลี้ยงกาก็อยู่ในนี่ก็
น่าจะได้
ได้เลย แบบบ่ต้องย้านมันออกไปไส นี่ประตูกับพี่น้องเอ้ยเนาะ คักปานหยัง เบิ่ง หาทางเจ้าภาพเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องไซระพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดให้ทางไอ้มานเป็นสะพานบุญให้ ป๊าด แตกโคกพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อ ไซระเด้อ
โอ้ย สบายดี
โดย เฮ็ดหยังอันนี้ ประตูบ่
โดย ก่อนเพิ่นมาจอดเชื่อมให้
โดย โดย
มากันสามช่างแล้วครบเบิด
สามช่างครบเบิด
โดย
ยอมแพ้บ่
โอ้ย ทางนั้นพ่อจะขับน้องหลามามื้อนึง แล้วก็พอดีทางพ่อเฒ่าเพิ่นป่วยหนักเลยกลับบ้าน เลยมีบ่าวใหญ่มาวานนี้ เชื่อมบ่ได้ใส่แว่น เจ็บตา
เจ็บตา
แบบตาสูบเลยนะ เจ็บตาบ่ได้
ถือว่าทางไอพรเก่งสุดสิเนาะของทงนี่
มาซ้ำ
โดย โดย
มีโตมาจากเรือนนั่นมาเกิน
<laughs>
ไอ้ทางบ่พูดไปพูดเปลี่ยนกัน
โดย โดย คักเลยเนาะอันนี้
มาแล้วนะ
คือๆ อยู่ แล้วมีลมมีหยังมาล่ะ คักๆๆๆ สนางก็เดือดหลายอยู่เนาะ
โดยเลยสามก้อ
สามเกาะพี่น้องเอ้ย
ก็สองก้อครึ่ง เพิ่นว่าเอาไปเอาไว้อ้อมคอกไก่เพิ่น
แม่นแล้ว
เพิ่นเขาเฮ็ดคอกไก่
เฮ็ดคอกไก่คอกหยังคักเลย
เลี้ยงไก่ เวลาเพิ่นก็ยังเฮ็ดสวนก็อ้อมไว้ อันไก่ไว้ตั้ง เอาไว้ต่างหากนะ
แม่นแม่น
เวลาเฮาเฮ็ดสวนไก่ก็สิบ่มาเข้าทำลายผักเฮาหั้นแหละ
แม่น จั่งบ่สะเนาะ
โดย จั่งบ่สะ
มัวแต่นั่งว่าไก่สะสวนผักบัวหอมมุ่นบ่ได้เนาะ
โดย เฮาก็เลี้ยงไก่นำก็ขังไว้ไก่ต่างหาก
โดย
เป็นเลี้ยงไก่ก็
จั่งสบายเนาะ
โดย
จะได้ง่ายคือ
สบายดีบ่สิ
โดย งานนี้กับงานนั้นอันไหนง่ายกว่ากัน
งานคนละแบบบ่สิ
งานคนละแบบ
งานคนละแบบ
อันนี้ก็ยากหน่อยนึงแล้ว ได้เชื่อมนำบ่สิ
โดย
คันแล้วแล้วบ่
นะ บ่เพิ่ง
เอาใส่แว่นนำได้ เสริมหล่อจักหน่อยหนึ่ง
หล่อหน่อยหนึ่งเนาะ หล่อ
โดย โดย อ่ะ ไปทางจุ่มผู้บ่าวเพิ่นก่อนบาดนี้ เฮ็ด ดึงน้ำมันจับพี่น้องเนาะ โอ้ ถือว่าคักพี่น้องเนาะ แบบเครื่องแบบเฮ็ดเองพี่น้องเนาะ เด้อ ไปทางอันนั่นก่อนเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> ไปทางผู้บ่าวเพิ่นก่อน เด้อ ไปเบิ่งผู้บ่าวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใด สามหนุ่มพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นพ่อฮ้าง พ่อฮ้างสองคน ยังโสดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังแบบว่า นิ่งเข่งนำจับอยู่เทิงหัวมันพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ป้า พืชผักหมากตอกหมากถั่วเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำยางอยู่
อยู่บนนั้นมันว่าพอดีเลย
แล้ว อยู่นี่เอา
ไอ้แปะ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
ชื่ออะไร
ไอ้แปะ
อ่ะ ชื่ออาแปะ
แม่น
สร้างแปะ
สร้างแปะ
เอ้า สร้างว่าแท้บัดนี้
แล้วแต่สิเอิ้นเนาะ แล้วแต่
อะไรก็ได้นะเนาะ
เดี๋ยวสิเอิ้นพวกตาบอดสองคน
<laughs> สั่งบอดใช่บ่
ช่างบอด
เอ้าเฮ็ดบาดนี่
ไปแข่งกับอันเฒ่าอันนั้นเด้เฒ่าอีหยังก็ไอ้ตีก็ไอ้
อัน
กลอกแกลกอัน
นักห้องหั่นบ่
แม่นน้องห้องบ่มีเกาะไอ้บ่มีหยังเครื่องเสียงนั่น
<laughs> แบบเอาแบบ
ปองนั่น
ตีนข้อเอานำหั่นบ่
แม่น
โอ้
สองคนนี้ถึกเลย
เจ็บตายยามเจ้า
บ่กัน ถือแล้วจะกุบคือกัน
บ่ได้ได้ เอาได้บ่
ได้บ่ได้
ได้ได้เจ้าห่าง
ถือว่าเรียบร้อยบัดนี้เนาะ
ต่อแม่
อ้าวฟ้าวเลยฟ้าวเลยมันเพิ่นเด้งกันนะ
ฝนตกเนาะ
ฝนตกว่าหยังดอก
พ่อ
เอ้า
เอาแม่พวงมาลัยนี่
รางวัลที่หนึ่ง
เอาตัวยามึงดูหันทั้งหมดมึงดู
หาคนถึงบ่ถึง
โดย
ดึงดึงดึง
เอาดึงเบิ่งดู
ฟรีด้วยว่ะ
เป๊ะเลยเนาะ
ดึงเบิ่งดึงเบิ่งก็พอดีอยู่ประจักษ์นี่เนาะ
ฟรีเลย
ก็บ่พอดีปานใดได้เบิ่งทรงนี่
เกิน
ยาวโพด
แป้งดึงไปพุ่นดิบ่ดึงอันนั้นนะ
ดึงไปทางไหนเฮ้ยไปไหน
มีแต่ดึงไปพุ่นได้เนาะ
ตัดทิ้ง
ปาดมือเด็กเด้มือใส่เด้อพี่น้องเอ้ยเออ
เล็ก
ผ้าดังในบาทนี่
ใส่กันแล้ว ผักเนาะใส่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายถูกแล้ว
ถือว่าสุดคักปานหยังเนาะนี่แบ่บังโอ้ยหายห่วงเลย
ดึงมั้ย เอ้า พอไปดึงอ่ะ จะตอกก่อน ดึงเข่งหลาย
ต้องอย่าไปตอกปัวมือเจ้าของเด้อ
อย่า
มาแตะมาซอยนะ
<laughs>
เอา เดี๋ยว เบิ่ง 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 ยืดขึ้น ยืด ติดยังไง
ได้เลย
หยอก ไปติดกล้องหยอก
คักปานหยังบาดนี้พี่น้องเนาะ ก็
ม่วนได้เนาะ
เทิงให้น้ำมันจับ ดุมน้ำจับอีก แน่นหนาคักปานหยังพี่น้องเนาะ
ยัง ก็ยังบ่ได้ เกียร์นั่นยังหยุด
เอาดึง ดึง ดึง
ดึง
มีเหรอ
เอา เสียวปัวมือหน่อยหนึ่งกินนี่ <laughs>
นี่ นี่ นี่
ผมมือ
ครับ
เป็นแล้ว แล้วลองปีนมึงนะ ปีนได้บ่ ได้ บ่ได้
ลองปีนดู ปีนได้บ่
บ่ได้
แต่บ่ให้เอาตีนเหยียบเลย
มันอ่อน
อ่ะ ไกล ไกลหน่อยหนึ่งเนาะ หรือกระเทิน
อันนี้ก็เกี่ยวไว้ แต่เกี่ยวที่เสาเนาะ
เสาที่นี่ที่เสา เรากอดไปเสาหนึ่งคน
ตัดเอาบ่ ตัดเอาได้ง่ายเนาะ
เอาแปะตัดไหม แปะดีๆ
ได้ ย่านนะ จบ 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 มันเลยตอก ตัดใส่เหล็ก จักที่ปูนเสาปูนหัก
มันแตกเนาะ ปูนเนาะ ตอกเฮ็ดปูน
จักเหล็กตัวนี้สิได้บ่
มันตอกเฮ็ดตะปูอ่ะ ลองดู บ่ส่งแท้ ได้บ่ ตัวให้เราเอาเสียมจกไปซื้อได้บัดนี้เนาะ อันน่ะ เรามาเราสิเว้าหัวอีกแล้วบัดนี้
เห็นยา อยู่หั่นแหละ เห็น ขาดแล้ว
เรียบร้อยบัดนี้เนาะ จบสมบูรณ์ เฮ็ดฮั้ว ยังเหลือแต่ประตู เหลือแต่ประตูก็จบบัดนี้พี่น้องเอ้ย พอดีมืดฟ้ามืดฝนมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ ถั่วหมากแตงพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างของเครื่องครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอา โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวสีขอตัวลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่าวสีแต่ต้นจนจบ บ่ข้ามโฆษณาเนาะ จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนเด้อ โดยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ลาไปแล้ว สบายดี